Promise that you'll catch me.
โอเคก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมใน map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมก็ จะมารีวิวผลที่มีชื่อว่าผลทรายนั่นเองนะครับเป็นผลทรายนะ เป็นผลสีนี้ก็เป็นผลทราย โลเกีย ใช่เปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน ผลนี้เป็นผลสายโลเกียนั่นเอง ผมจำไม่ผิดนะ ผมไปดู Google มาเมื่อกี้ น่าจะใช่ เรียกอะไรมาเข้าเครื่องวะกูเนี่ย โอ้โห วันนี้ผมก็จะมารีวิวผลทราย ผลทรายนั่นเองนะครับ ผู้ที่กินก็ไผ่ก็คือ ผู้ที่กินเข้าไปก็คือ ไอเคนะครับ ไอเคเปล่า กูดูหนังลูฟี่เยอะไปเปล่าว่าลูฟี่เรียกว่าไอเคนะ ผมก็เรียกไอเคนี่แหละ อ๋อ มันชื่อคอกโคไดนะครับท่านผู้ชม ผู้ที่ครอบครองผลนี้เข้าไปก็คือคอกโคไดนั่นเอง ปัจจุบันนี้ก็ ติดคุกหัวโต
Nope.
นั่นแหละ โอเค มารีวิวกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ไปดูกันเลย มาเลยครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มที่ skill 1กันเลยครับ ผลนี้ก็มี skill ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ5 skill นะครับผลนี้เป็นมีประมาณ5 skill mastery เต็มนะ600เลยนะ mastery up แบบ มึงจะเล่นเท่าไหร่ก็ได้มึง mastery 600ก็เต็มแล้ว เรามาดู skill 1กันเลย skill 1ก็ไซ mastery 1 skill Z นั่นเอง ยอดตุ่มบูเท่จริงครับท่านผู้ชม เป็นแบบยังไงอ่ะเป็นแบบ เป็นเรามาดูกันใหม่ครับ กูอธิบายไม่โดน นี่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าหนามหรือไงเขาเรียกว่า กงจักรใช่เปล่าไม่ใช่หนามมันคือหนามนะครับ มันคือหนามแบบพุ่งขึ้นไปเลยนะครับดูดิโคตรเท่เลย หนามแบบพุ่งขึ้นไปจากดินนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นพุ่งเด้งขึ้นไปด้วย นี่ศัตรูก็พุ่งขึ้นไปด้วยนะครับ damage ก็ กูไม่รู้
Yeah.
มันแล้วแต่วิวนะครับผมเล่นสายดับผมไม่ได้เล่นสายผลนั่นเอง ผมไม่ระบุ damage นะครับ เรามาดู skill 2กันเลย skill 2ก็ไซ mastery 40นั่นเอง skill X นะครับ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เท่จริงครับเท่จริง เรามาดูกันใหม่ครับ มันเป็นแบบนี้นะ skill 2ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะกูอธิบายไม่โดนอีกแล้ว นั่นไงมันชอบว่าวครับท่านผู้ชมมันชอบว่าวมากเลยนะ skill 2เนี่ย เรามาดู skill 2ใหม่เลยครับ skill 2ต้องจับให้ดูนะครับว่าผลนี้เล่นยากมากจริงๆนี่ skill 2ก็ ยังไงอะแบบ ทรายอ้อมตัวอะไรประมาณนี้จับทรายหุ้มตัวไว้นะครับแล้วก็แตกบนอากาศ ก็ damage ก็ ไม่จำกัดนั่นแหละ มึงต้องดูจากวิวมึงแล้วก็ จากค่า mastery มึงนั่นเองไม่ใช่ mastery ดิดูจาก ที่มึง up อะแบบ up เท่าไหร่มันก็ damage เยอะ ไอ้เหี้ยมักตอดกูจริงๆเลย นี่มาดี แล้วมาดู skill C นะครับ skill C ก็ทราย mastery 80นั่นเอง ยอดตุ่ม เฮ้ย เฮ้ยเป็นพายุทรายแล้วครับท่านผู้ชม แบบเหมือนพายุฤดูร้อนนั่นเอง นั่นแหละมันเหมือนพายุฤดูร้อนมากเลย นี่ เรามาดูกันใหม่ครับ มันทำให้ศัตรูนั้นพุ่งขึ้นไปด้วย นั่นเอง นี่ดูดิเป็นพายุหมุนขึ้นเลยนะครับแบบเป็นพายุฤดูร้อนนั่นเอง damage ก็ไม่จำกัดมึงต้องดูจากวิวมึงแล้วก็มึงที่มึง up นะครับ แล้วมาดู skill V เลยครับ skill V นั่นเองก็ใช้ mastery 120นะ ยศไอ้เหี้ยกูนึกว่าพลังเคลื่อนเต่าดูดีดิ เฮ้ยเพื่อนก้อนอะไรในเมืองวะปล่อยไปเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมโคตรเวอร์เลยครับไอ้เหี้ยกูนึกว่าผลสายฟ้าเวียดผลทราย เรามาดูใหม่ครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมเรามาดูกันใหม่เลยครับ ย้อย ผมนึกว่าพลังเคลื่อนเต่าดูดีดิครับ เฮ้ยเพื่อนมึง อะไรเนี่ยโอ้ปล่อยไปเลย หุย เฮ้ยท่านผู้ชมเวอร์จริงครับ skill เนี้ย skill สุดท้ายเนี่ยเวอร์จริงมากเลย เวอร์โคตรเลยครับเวอร์โคตรเลย skill สุดท้ายเนี่ย มาดิ เจอควักกูได้กูเป็นไงล่ะไอ้ไก่ เจอกับไอ้เข้กู damage ก็ไม่รู้ไม่จำกัดนั่นแหละมันเป็นกับมึงการ up แล้วก็การวิวมึงนะมึงต้องดูที่วิวมึงด้วย ผลนี้ก็ไม่แนะนำให้เปิด VP นะครับแต่ว่าฟาร์มดีนะผลเนี้ย กูบอกตรงเลยว่าผลทรายโลเกียนั้น ฟาร์มดีทุกอันนะผลทรายโลเกียเนี่ย เรามาดู skill F กันนะครับ skill F ก็ ทุกคนน่าจะรู้ดี เป็น skill บินนั่นเอง ไซส์ mastery 15เองนะครับ บินแบบนี้เลย มันจะบินไปไหนก็ได้อะบินได้ทั่วโลกอะไม่มีจำกัดเลยแบบเนี้ย ยกเว้นพวกคุณนั้นจะปล่อยมัน มันก็จะตกแบบนี้นะครับ เรามาดู skill V กันใหม่ ผมรู้สึกว่าผมติดใจ skill V มากเลย อู้เท่จริงครับแบบ เขาเรียกว่าเป็น พายุแตกบนเอ๊ะพายุแบบ กลมๆอะไรวะเนี้ยแล้วก็มี ทรายปนเข้าไปนิดนึง เขาเรียกว่าอะไรวะ ก็ไม่รู้ก็สร้างมันนั่นแหละ ผมชอบ skill สุดท้ายมากเลย skill สุดท้ายมันเท่มาก ผลนี้ฟาร์มดีเปิด AP ก็ดีนะครับ เอากดไม่ติด ดูดิเท่จริงครับ skill เนี้ย
1 hour later.
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเป็นเท่านี้นั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดตามและ กด Subscribe ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อย่าลืมนะกดติดตามด้วยนะใกล้จะถึง100 sub แล้วเบื่อหลักสิบอยากหลักร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ไปละ ไอ้ไก่